ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราพาไปดูภาพเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุไฟไหม้รถเก๋งคันหนึ่งซึ่งขับมาจอดตรงจุดกลับรถฝั่งตรงข้ามโชว์รูมโตโยต้าหาดใหญ่ในถนนเพชรเกษมขาเข้าตัวเมืองหาดใหญ่เหตุเกิดเมื่อช่วงสักประมาณ สิบโมงวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพเหตุการณ์ระทึกครับว่าสุดท้ายแล้วจะดับได้ไม่ได้ครับ
ตัวดับเพลิงอย่างนี้ คือเก่งไม้มาแล้วมันแล้วมันแล้ว มันเมื่อป่าแล้ว โอ้ ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว โอ้เออ ที่อยู่แต่ว่าไปมานี่อยู่นักเต้นไปเพื่อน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 จริง จริง นี่ยังบอกว่านู้นมันปิดว่าเวลานี้นึงมาเรียนรถว่าเก่งรถเก่งไปมาไม้นี่นะบรรทัดโตโยต้านี่ แต่นี่ไปไปเลยถึงมันพอไปดีเลยถึงนี่ จริงอย่างนี้ได้นี่รถจิ๊ก บริษัทโตโยต้ามาที่ได้ยังเลย รถมาอย่างเดียว เออไม่รู้นี่ ร้านนู้นร้านร้านนู้นร้านนู้นร้านนู้นมากินเลยร้านนู้นมากินเลยร้านนู้นร้านนู้นมา ฮะ ไปเลย เอากูลงดงไง
สุดท้ายก็สามารถดับได้นะครับ โดยทางพนักงานโชว์รูมโตโยต้าได้นำถังน้ำยาดับเพลิงมาฉีดดับไฟที่กำลังลุกไหม้รถคันนี้นะครับ ทีแรกก็เอาไม่อยู่ครับ แต่เจอครั้งที่สองเอาอยู่ครับ ทีนี้ไม่งั้นไหม้หมดไม่มีเหลือครับ ขอบคุณโตโยต้าครับ